มันมีผู้ผู้ผู้ใหญ่
สวัสดีครับตา
ผู้ใหญ่เลี้ยงเลย
อายุเท่าไหร่เนี่ย เราโอ้โหแข็งแรงมากเลย
เก้ากันเก้ากัน
โอ้เข้ากันเหรอโอ้คนพื้นที่เนาะ คนคนพื้นที่ไม่ได้คนที่ไหน
ไม่ไม่ ผมอยู่ท่าเรือ
อ๋อ
มาได้ภรรยานี่
อ๋อมีเป็นเขยที่นี่มีเขยที่นี่
นะ
<laughs> เป็นเป็นไงน้ำปีนะครับโดนไหมบ้านโดน โดนอยู่ชายน้ำไหม
ขึ้น นะอยู่ชายน้ำ
อ๋อ
ก็ชวนนะชวนจะขึ้นมาถึง
อืม อ่า
พื้นแล้ว
ก็ก็ดีกว่ากว่าทุกปีหน่อยปีนี้ผมว่านะแต่ก็ขึ้นสูงนะถือว่าขึ้นสูง
นะ
เพราะว่ามันมีพายุมาหลายลูกปีนี้ พายุมาหลายลูก แต่ก็ดีกว่าปีทุกปีนะมันขึ้นมาถึงนี่เลยไง
อายุมากแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนก็มานั่งคุยมาคุยกัน
อ๋อดีดีแล้วครับดีแล้วดีแล้ว มีวัดมีบ้านมีโรงเรียนเนาะ
อ่าอ่า
คนสมัยก่อนแต่วัยรุ่นเยาวชนเขาไม่นั่งเหมือนเราแล้วหรอกตอนนี้เขาก็ไปอีกแบบแล้ว
อยู่บ้าน
ไปเขาแล้วนี่
อยู่บ้านคนเดียวก็หงอยก็ออกมานั่งคุยกันเนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
นี่ต้อง สวสวไงสวไงนี่สว
ดีนะครับดี ดีดีครับดี ทุกทุกคนต้องประมาณนี้ครับ มีสูงวัยมี
อาศัยลูกแล้ว
ครับ เป็นอยู่เป็นขวัญกำลังใจลูกๆนะลูกๆหลานๆเดี๋ยวมีอะไรติดต่อตำรวจได้นะครับมีอะไรเดี๋ยวก็เข้าตรวจแต่เรื่องเข้าตำรวจครับครับอยู่นะครับครับ
อยู่นู่นครับนี่
โอเคนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ